กฎของการเล่นรถเก่า 10 ข้อฉบับอินดี้ 1. ขับไปขี่ไปซ่อมไปพังไปนี่แหละรถเก่าจงจำไว้ซะพวกไอ้โง่ทั้งหลาย 2. ลงทุนซื้อหรือทำไปเท่าไหร่อย่าไปคิดมากเดี๋ยวแม่งช้ำใจกันเปล่าๆ 3. ใครวิจารณ์รถเราให้อมยิ้มเราให้รวยมาในใจรถกูตังกูพ่องตาย 4. เซียนกูรูอวดรู้ให้รับฟังไว้เผื่อได้วิชาใหม่ๆเก็บไว้ถ้ามันปล่อยไก่จะได้หัวเราะดังๆ 5. ใครถามราคารถจงอย่าบอกราคาจริงเผื่อมันขอซื้อเดี๋ยวจะขาดทุนตอนขายกันเปล่าๆ 6. ขี่ไม่คุ้มขับไม่คุ้มอันนี้ไม่แปลกนี่มันคือเรื่องจริงของคนเล่นรถเก่า 7. วิจารณ์รถคนอื่นให้คิดในใจคิดเบาๆถ้าส่งเสียงดังเมื่อไหร่มีโอกาสโดนส้นตีนสูง 8. ถ้าเล่นรถเราต้องดิ้นรนเดือดร้อนจงรีบอย่าไปมีมันให้ตัดใจซะตั้งแต่เริ่ม 9. ความสุขระหว่างทางของคนเล่นรถเก่านั้นมีมากมายจงหามันให้เจอ 10. ให้ค่ามีมูลค่าถูกประเมินค่าเห็นค่าคุ้มค่าไม่ว่าค่าใดๆคุณค่าทางจิตใจมีค่ามากกว่าวัตถุเสมอเอวังก็ด้วยประการฉะนี้เจริญพรคนเล่นรถเก่า
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม